ผู้หญิงที่เป็นเพชรล้ำค่าที่ผู้ชายไม่ควรสูญเสีย ข้อ 1 ผู้หญิงที่ช่วยเหลือคุณเมื่อคุณเนี่ยมีสงครามทางด้านจิตใจ คนเราทุกคนนะคะเกิดมาก็ต้องมีปัญหาใช่ไหมคะ ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ แต่ว่าผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างคุณทุกสถานการณ์เวลาที่คุณเนี่ยมีปัญหาทางด้านจิตใจ คุณอาจจะมีปัญหามากมายมารุมเร้าคุณจนคุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้ จนทำให้จิตใจคุณเนี่ยย่ำแย่ดาวลงดาวลงเรื่อยๆ แต่ผู้หญิงที่คอยปลอบโยนคุณคอยอยู่เคียงข้างคุณเนี่ยทำให้จิตใจคุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่ารู้สึกดีและกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ทิ้งคุณนะคะ อยู่เคียงข้างคุณเสมอคอยปลอบใจคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกดีเขาเนี่ยไม่ทิ้งคุณไปไหนเลย เขาแบบรักคุณด้วยจิตใจเขาพยายามทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ผู้หญิงแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ เธอเป็นเพชรอันล้ำค่าที่ผู้ชายควรเก็บรักษาไว้ และไม่ควรสูญเสียนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ผู้หญิงที่ไม่ตัดสินคุณเมื่อคุณเนี่ยสับสนในการต่อสู้กับตัวเองนะคะ ผู้หญิงที่เขาเนี่ยแบบว่าไม่ทิ้งคุณไปไหนนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกำลังสับสนว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไปต่อหรือเปล่า ชีวิตของคุณเนี่ยจะไปทางไหน ชีวิตของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะหาทางออกได้หนุ่มๆหลายคนนะคะ struggling หรือว่าประสบปัญหากับการงานนะคะ หรือว่าทางด้านจิตใจที่แบบว่าย่ำแย่มากๆเลย แต่เธอไม่ตัดสินคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณบ้าไปหรือเปล่า เธอไม่แบบว่าตัดสินคุณในทางที่ไม่ดีหรือว่าทางที่แย่ๆนะคะ ผู้หญิงแบบนี้ดีมากๆเลย แต่ในทางกลับกันนะคะ เธอพยายามผลักดันให้คุณเนี่ยเจริญเติบโตทำให้คุณเนี่ยพัฒนาทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามี จิตใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เธอไม่ตัดสินคุณว่าคุณเป็นคนที่ไร้สมรรถภาพ หรือว่าคุณเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมด้วย แต่คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอผู้หญิงแบบนี้นะคะ เปรียบเสมือนว่าเป็นเพชรล้ำค่าที่หายากจริงๆหนุ่มๆคนไหนมีผู้หญิงแบบนี้ครอบครอง คุณโชคดีมากๆนะคะ และไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนั่นเองค่ะข้อ 3 ผู้หญิงที่ให้เกียรติคุณเสมอข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ แต่ความรักเนี่ยต้องควบคู่กันกับการที่เธอเนี่ยให้เกียรติคุณด้วย และคุณเนี่ยก็ต้องให้เกียรติเธอด้วยนะคะ อย่างเช่น เธอให้เกียรติคุณเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เธอก็ให้เกียรติคุณพูดชมเชยคุณพูดดีกับคุณไม่พูดแบบก้าวร้าวหรือว่าพูดแบบส่อเสียดคุณไปในทางที่ดีให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยขายขี้หน้าคนอื่นนะคะ ผู้หญิงที่ให้เกียรติคุณเปรียบเสมือนว่าเธอรักคุณมากๆนั่นเอง เพราะว่าคนเราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผู้หญิงให้เกียรติผู้ชาย ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิง แต่ผู้หญิงที่ให้เกียรติผู้ชายแบบว่าเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นเพชรล้ำค่า เป็นผู้หญิงที่จิตใจดีมากๆเลย ผู้ชายนะคะไม่ควรปล่อยให้ผู้หญิงแบบนี้หลุดมือไปนะคะ เพราะว่าหลุดมือไปก็ไม่รู้ว่าคุณจะเจอผู้หญิงแบบนี้ อีกเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ ข้อ 4 ผู้หญิงที่พยายามช่วยเหลือคุณในทุกๆทางที่เธอสามารถทำได้นะคะ ผู้หญิงที่คอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะปรึกษาอะไร คุณจะแบบว่าขอคำปรึกษาอะไรเธอเนี่ย เธอจะคอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร คุณอาจจะมีปัญหาทางด้านการงาน อาจจะเป็นด้านเอกสาร หรือว่าการพึ่งพาอะไรสักอย่างเนี่ย เธอสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ เธอจะทำทุกๆอย่างที่เธอสามารถช่วยเหลือคุณได้ คุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการทำโปรเจกต์งานที่คุณไม่สามารถไปต่อได้ หรือว่าการไปเจรจากับใครสักคนเนี่ยที่คุณเนี่ยไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงนะคะ แต่เธอพยายามช่วยเหลือคุณทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเอกสารหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ผู้หญิงแบบนี้ดีมากๆเลย เธอไม่ทิ้งให้คุณเนี่ยติดขัดกับปัญหานั้นแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เธอจะช่วยคุณเท่าที่เธอจะทำได้ ผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักและก็ดีมากๆเลยหนุ่มๆคนไหนนะคะ มีผู้หญิงที่คอยช่วยเหลือคุณไม่ปล่อยให้คุณจมกับปัญหาเนี่ยแสดงว่าคุณโชคดีที่มีผู้หญิงแบบนี้อยู่ข้างกายนั่นเองค่ะ ข้อ 5 เข้าใจคุณรักคุณและดีกับคุณ ผู้หญิงที่ใจดีกับคุณเสมอนะคะ หมายความว่าเธออ่อนโยนกับคุณ เธอพูดจาดีกับคุณไม่ใช่แบบว่าพูดเสแสร้งแกล้งเอาใจ เพราะว่าอยากได้สิ่งของอะไรก็ตามนะคะ แต่เธอทำเพราะความรักความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ หนุ่มๆจะสามารถสัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนไหนให้ความรักกับคุณโดยแท้จริง ผู้หญิงคนไหนเสแสร้งแกล้งทำแล้วก็ความเข้าใจเนี่ยเปรียบเสมือนความรักอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะบอกเธอว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานต่างจังหวัดสัก2วันนะ เธอโอเคไหมเดี๋ยวฉันจะโทรหาเธอนะ เธอก็เข้าใจคุณนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยจำเป็นต้องไปทำงาน ความเข้าใจเนี่ยทำให้ความรักสามารถยั่งยืนแล้วก็ยาวนานได้ ถ้าผู้ชายคนไหนนะคะ มีผู้หญิงที่รักแล้วก็เข้าใจใจดีกับคุณเนี่ยเปรียบเสมือนว่าคุณโชคดี เพราะคุณมีเพชรล้ำค่าที่หายากอยู่ในกำมืออยู่ในหัวใจนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะผู้หญิงที่เป็นเพชรล้ำค่าที่หนุ่มๆไม่ควรสูญเสียนะคะ ถ้าหนุ่มๆเนี่ยมีผู้หญิงตามข้อที่คุณนุชพูดมา คุณควรรักเธอแล้วก็เก็บรักษาเธอไว้ให้ดีๆนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ